ช่วงคอลัมนิสต์ Presented by สุคินาดริง
ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับ วันนี้เป็นคุณสิงห์และคุณโหน่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทำอะไรมาถึงผิวเข้มกว่าเดิม
ใช่ ไป surfboard มา
อันแน
เอ
อ่า
อเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มฮิตกันแล้ว
ไปเที่ยวคนเดียวเหรอครับฮะ
เออวันนี้หัวข้อนะครับ
ฮะ
แหม
เออ
ทำไมทำน้องอีกล่ะเออ
ผมเห็นมีผิวคล้ำอยู่สองคน
เออใครอีก
เหรอเหรอเหรอ
อา
คนเหรอครับ
ไม่เป็นไรไปเห็นที่ไหนอ่ะ
อะฮะ อะฮะ
ไปเห็นที่ไหน
ไอจงไอจีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอเหรอ
อ๋อโอเคเรื่องของเราในวันนี้
<laughs> มาสิงห์มา
แหม โดนพี่โหน่งสะกิดอย่างนี้เข้าเรื่องเลยเออเพราะว่าเรากำลังจะพูดเรื่องทฤษฎีการสะกิดครับผม
<laughs>
การสะกิด
เข้าเรื่องได้เข้าเรื่องได้เรื่องทฤษฎีการสะกิดหรือภาษาอังกฤษเรียก Nudge Theory เนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ในแวดวงวิชาการของคนทำนโยบายก็ดีหรือว่านักเศรษฐศาสตร์ก็ดีเนี่ยพูดถึงกันมาประมาณสิบกว่าปีแล้วมันเป็นการหักล้างแนวคิดเก่าของเศรษฐศาสตร์ผมเรียนเศรษฐศาสตร์มานะฮะ
อ่า
แล้วเศรษฐศาสตร์เนี่ยโอเคคนไม่ได้เรียนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องการเงินเรื่องอะไรก็ตามแต่แ
เออ
อืม
ต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องพฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมมนุษย์ในแง่ที่เราเราคาดเดาได้เช่นราคาหมูตกลง
อืม
คนก็จะซื้อหมูมากขึ้น
เออ
ราคาหมูแพงขึ้นคนก็จะซื้อหมูน้อยลง
เออ
อืม
เราจะต้องนั่งคิดว่าต่อหนึ่งบาทที่เราใช้ไปเนี่ยเราได้รับความพึงพอใจเท่าไหร่จึงจะนำมาซึ่งการตัดสินใจว่าเราจะซื้อสิ่งนี้หรือไม่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าบางทีมีตัวเลขดอกเบี้ยหรือว่าตัวเลขนักลงทุนอะไรการลงทุนมาวางเนี่ย
อะฮะ
เรามันก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถตัดสินใจลงทุนได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าคนแถวบ้านลงทุนกันเต็มเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเอาด้วยโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอการลงทุนนั้นมันดีในเชิงตัวเลขจริงหรือเปล่า
เฮ้ยกลไกกลไกของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีอารมณ์มาเกี่ยวข้องไหม
อะฮะ
ถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์แบบเก่าไม่มี
อ่า อ่า
อ่ามีแค่ความเป็นเหตุเป็นผลอย่างเดียว
ใจผมผมว่าอารมณ์ก็ใหญ่นะผมคิดภาพถามจากคนไปซื้อรถอ่ะ
ฮะ
เออ
อย่างแรกคือมันสวยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาคันนี้มันสวย
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้นักเศรษฐศาสตร์ไม่เข้าใจแต่นัก marketing เข้าใจมานานแล้ว
อ่
อืมอืม
เอ
า
อมันก็เลยเกิดสิ่งใหม่แนวคิดใหม่ที่ประสานจิตวิทยา marketing เศรษฐศาสตร์แล้วก็การการสร้างนโยบายรวมด้วยกันเป็นศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า
อืม
behavioral science หรือว่าศาสตร์พฤติกรรมการศึกษาเชิงพฤติกรรมสมมุติว่าอยากให้คนแยกขยะมากขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็ต้องคิดว่าต้องทำป้ายรณรงค์ทำสื่อการเรียน
อะฮะ
อ่าพูดบ่อย
การสอนอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
ๆย้ำไปเยอะ
ซึ่งเมืองไทยมีมานานแล้วสุดท้ายก็ยังไม่แยกกันอยู่ดีเพราะว่าในเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมเนี่ยเขาเข้าใจว่ามันมีช่องว่างกันระหว่างแรงจูงใจกับพฤติกรรม
ๆอืม
เออบางอย่างรู้ว่าดีแหละแต่ทำไม่ได้
ฮะ
ซึ่งมันมีเยอะมากเช่นกินอาหาร
เห็นด้วยแต่ไม่ทำอย่างเงี้ยเหรออ่
ใช่
อะฮะ
อย่างเช่นทุกคนรู้ว่าออกกำลังกายดีแ
า
อะฮะ
ล้วทำไมไม่ทำกันทุกคน
ครับ
อ่าเออเออ
เออถ้าเรามีเหตุมีผลเราต้องออกกำลังกายทุกเช้าแล้วดิ
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยนำมาสู่ว่าแล้วทำยังไงให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
บางทีไม่ต้องไปยุ่งกับหัวสมองคนหรอก
อืม
ยุ่งกับตัวพฤติกรรมเลยอยากให้คนแยกขยะไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับความรับรู้เขาเรื่องขยะก็ได้
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง ครับ
อ่า
แต่ว่าไปดีไซน์ถังขยะใหม่แทนให้น่าแยกเออ
อ๋อคือไม่ต้องอธิบายหรอกเฮ้ยนี่ขยะเปียกขยะแห้งนี่ขขยะอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย
เออทำให้ถังขยะกลายเป็นเกม
เออ
เออทิ้งแล้วดูน่าเล่นอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันวันนี้มีตัวอย่าง
อ๋อโอเค อ่า เออเอาตัวอย่างจริงเลย
อันนี้นะครับนี่คือหนังสือเรื่อง Nudge ก็คือเป็นหนังสือที่ในวงการนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยอ่านกันเยอะมาก
อะฮะ
ครับ
คุณเทเลอร์คุณซัสตีนเนี่ยเป็นคนที่ เริ่มทำการวิจัยแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มา แล้วตอนนี้มันกลายเป็น หน่วยออกแบบนโยบายของหลาย ๆ ประเทศรวมถึงอังกฤษด้วย มีสิ่งที่เรียกว่า Nudge Unit เรียบร้อย คือแทนที่จะออกแบบแค่ว่า ต้องเปลี่ยนนโยบายยังไง ต้องเปลี่ยนตัวเลขอะไรยังไง ดูเพื่อเรื่องพฤติกรรมคนด้วยว่าเวลาเอามันไปสู่พฤติกรรมคนจริง ๆ แล้วมันจะได้ผลหรือเปล่า
อืม
นะครับผมอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมชอบมาก
เอ
ถ้าเรามีป้ายบอกว่าอย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นนะ
อ
มันก็จะมีก้นบุหรี่เต็มพื้นไปหมดเลย
ตรงข้างป้ายเลยแหละ
เออใช่นะฮะ
เออไม่รู้
อะฮะ
หรือ
เป็นไรนะ
หรือว่าตรงนั้นแบบว่าห้ามจอดรถนะ ก็จะมีคนจอดไปหมด
ใช่ ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องไปยุ่งกับความคิดเลย
คืออันนี้คือบริเวณสูบบุหรี่
ใช่แล้วบริเวณที่มีคนทิ้งก้นบุหรี่เยอะเขาบอกแทนที่จะไปมีป้ายห้ามสูบบุหรี่
เออ เออ
เออ
เออเขาใช้วิธีการสะกิดพฤติกรรมด้วยการบอกว่า ระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ใครเก่งกว่ากัน
คุณว่าใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก
อา
ใช่โรนัลโดหรือเมสซี่
ระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่
แล้วให้โหวตด้วยก้นบุหรี่ของคุณ
ไอไอคนสูบบุหรี่ก็นั่งมองไปด้วย
อ๋อ
เออ
มองเสร็จคุณคิดว่า
อ๋อ
อยากโหวต
เขาจะทิ้งพื้นไหมไม่เขาต้องมาโหวต
ใช่ แล้วก็มันเป็นการเก็บขยะมาในตัว
เออว่ะ เออเก๋ว่ะ
เพราะว่ามันเป็น topic ที่คนพูดกันเยอะครับเฮียว่าใครใครคือ GOAT จริงตัวจริง
ใช่แล้วสองคนนี้เขาก็สูสีกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
อา ใช่
อย่างนี้ถังขยะนะครับผมเป็นถังขยะตามสวนสัตว์ อันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ว้าวเท่าอันเมื่อกี้ แต่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการ
น่ารัก อา
ในการ
คือเด็กอาจจะว้าวสำหรับเด็ก
ใช่มันเอมที่เด็กคือการนัดการสะกิดเนี่ยต้องดูด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายคือใคร
ใช่ ครับ
อันนี้เด็กน้อยมาเที่ยวสวนสัตว์
เด็กๆน้อยก็จะทำแทนที่จะบอกน้องๆแยกขยะกันเถอะอะไรเงี้ย
อะฮะ
ช่วยอันเอาแก้วใส่ช่องนี้ไอ้
อืม
โลหะใส่ช่องนี้ไม่เอาอย่างนี้เลย
แล้วทำให้ช่องต่างๆ เป็นรูปร่างของสิ่งที่เราเขาต้องทิ้งลงไป
<chuckles>
คืออันนี้คือการเปลี่ยนพฤติกรรมณจุดที่ต้องต้องการ
เออ
อ๋อครับ
พฤติกรรมนั้นขยะเลย
ตอนที่เขาจะทิ้งเลยเออ
มันจะง่าย คือหัวใจของการสะกิดคือทำให้มันง่ายให้มัน simple แล้วมันสนุก
เฮ้ยเก๋ว่ะเฮ้ยผมชอบ
ครับผม
เข้าไว้
มากเลยอ่ะ
อะฮะ
นะครับผม อ่านี่อีกตัวอย่างหนึ่ง
อา
นะครับผม แค่นี้
ดูปุ๊บ get เลย ดูปุ๊บ get เลยเออ
เอ่อคนก็อยากทิ้งขยะให้มันลงถังมาก
อะฮะ
ผมว่ามีคนทิ้งแล้วทิ้งอีกอะ
อยากหาขยะมาทิ้ง
ไปหยิบกลับมาทิ้งอีก
เพราะมันสนุกพอเปลี่ยนทุกอย่างบนเกมมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนให้อยากมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
เพราะคนชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
ใช่ หรือถ้าสมมติว่าอย่างคนไทยเนี่ย เอ่อถ้าสมมติทิ้งขยะลงถังอย่างถูกต้องปุ๊บแล้วมันมีมีอะไรเหมือน slot machine หรือมีอะไรเหมือนหวยขึ้นมา
มี award ให้หน่อย
ถึงแม้ไม่ไม่ต้องมีรางวัลจริงๆก็ได้นะ
มี reward มี reward ให้หน่อยอา
เออ
แค่แบบว่าตัว
แค่เห็นเป็นเลขโผล่ขึ้นมา
เออมันก็จะเพิ่มพฤติกรรมเรียบร้อย
เชื่อไหมมีคนมาทิ้งอ่ะ
<laughs> ใช่ผม
เมืองไทยอีกอย่างหนึ่งที่ได้ผลมากคือการใช้ศาสนา อยากให้คนเลิกตัดไม้ที่ภาคเหนือมีจำนวนมาก
อ่า
ครับ
ภาคอีสานจำนวนมากคือบวชป่า
เออ
อะฮะ
เออก็คือ
เอาผ้าพระไปห่มต้นไม้
แทนที่จะต้องไปบอกว่าการตัดไม้ทำลายป่าไม่ดีอย่างไร นี่เลย มีจิตวิญญาณอยู่ในนี้กล้าตัดก็บอกมา
เออ คุณ
เออ
เห็นผล
คุณ
อะฮะ
นะฮะ
อยากเจริญรุ่งเรืองหรือคุณอยากอับโชคคุณก็ทำเอาแล้วกัน
เออ อันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่เอ๋นิ้วกลมเคยเคยมาพูดในรายการเราแล้วนะฮะแต่แต่พี่เอ๋พูดในเชิงการออกแบบ
อ่า
แต่นี่เป็นการสะกิดที่คลาสสิกมาก
เก๋มาก
คือต้องการให้คนฉี่ลงโถเออ
คืออันนี้ไปวางปั๊บมันมีเป้าให้ยิงแล้วไงเดี๋ยวจะยิงให้กระเด็นเลยตัวนี้อะไรเงี้ย
เออใช่แต่พอมีแมงวันปุ๊บสะกิดให้คนฉี่ลงโถ แล้ว
ครับผม
เรทความสะอาดการทำความสะอาดใช้ต้นทุนน้อยลงมาก
ดีขึ้นเป็นวิธีง่ายๆที่ได้ผลมากแล้วไม่ต้องไปรณรงค์อะไรเลย
ได้ผลครับ
อันนี้อยากให้คนกินน้อยลงทำไงรู้ไหมครับทำให้จานเล็กลง
ลดไซซ์จาน
ใช่ปรากฏว่าด้วยการวิจัยเนี่ยค้นพบว่าพอจานเล็กลงเนี่ยคนกินน้อยลงถึง
อ่า
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ฝั่งขวามันดูเยอะเลยอ่ะ
อ๋อ
เอออันนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนวิธีการเลือก ว่าคุณจะบริจาคอวัยวะหรือเปล่า ถ้าคุณเริ่มจากไม่บริจาคแล้วให้ติ๊กว่าจะบริจาคหรือเปล่า
อืม
ก็จะได้คนบริจาคอวัยวะค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเริ่มจาก default หรือว่า choice แรกทางเลือกแรกคือคุณบริจาคโดยอัตโนมัติ แล้วถ้าคุณไม่อยากบริจาคคุณยังมีมีอิสรภาพอยู่แต่แค่แค่คุณต้องติ๊กว่าฉันไม่อยากบริจาคนะ
อะฮะ
คือการเลือกเข้าหรือเลือกออกนะครับผม
เลือกออกได้ผลดีกว่าใช่ไหม
เลือกออกได้ผลดีกว่า เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น
คือคนไม่อยากเลือก
choice แรกคนโอเคตามนั้น
เออรู้สึกใน
เออ
เออ
โทรศัพท์มันจะใช้วิธีนี้นะ
ใช่ครับคนมีแนว
อืม
เหมือนให้ให้ฉัน
โน้มที่จะเลือก choice แรกมากกว่า
ฉันจะให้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 แอปของฉันเข้าไปเชื่อมกับไอ้ที่อยู่ของเธอได้ไหมก่อน
ครับผม
อืมใช่
หรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์จองโรงแรมนะครับ
ถ้าไม่ยอมไม่ยอมจะอยู่เล็กๆข้างล่างอะไรเงี้ย
เออ
แล้วนอกจากนั้นมันยังมีวิธีอื่นด้วยเช่นดึงเรื่องสังคมเข้ามาเช่นอยากให้คนจ่ายภาษี
ครับ
ก็บอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในเขตคุณจ่ายภาษีนะคุณจะจ่ายไหมอะไรเงี้ย
เออ
คงมาใช้แทน
ถ้าไม่จ่ายนี่กลายเป็นส่วนน้อยนะ
อืม
ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะเออ
อ่า
ใช่บางทีการทำนโยบายเลยไม่คิดถึงมิติความเป็นมนุษย์มันมันเลยไม่ได้ผลแต่แน่นอนว่านโยบายแบบปกติเช่นการเพิ่มลดของราคาสมมติผมพูดพูดเรื่องขยะอีกทีนะฮะไอการสร้างนโยบายเพื่อให้ราคาพลาสติกสูงหรือต่ำหรือมีการป้องกันการนำเข้าจากต่างประเทศอันนั้นยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่เป็นเรื่องนโยบายในเชิงภาพรวมแต่เวลามันมาถึงระดับที่ต้องการเปลี่ยนมนุษย์จริงๆอ่ะมันต้องคิดอย่างนี้ด้วยถ้าผสมกันระหว่างแนวคิดนโยบายปกติกับแนวคิดที่เป็นการสะกิดเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นองค์รวมที่สมบูรณ์มากขึ้นในการออกแบบอยากให้สังคมไปทางไหนแล้วก็สะกิดเข้าไปทางนั้นแต่ก็ต้องคำนึงอีกจากการวิจัยก็พบว่าถ้าสะกิดบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เลิกได้ผลเช่นจ่าเฉย
อืม อืม
คือการสะกิดที่ชัดเจนมากแต่ตอนนี้ทุกคนรู้จักจ่าเฉยเรียบร้อยแล้วก็
อืม เออ
ตอนมาใหม่ๆคนโอ้โห
เออหรือซองบุหรี่เย้ตอนแรกอีมากตอนนี้
ครับผม เขารู้สึก
ดูไปดิ
คือมันต้องเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆไม่งั้นเขา
ว่า
ใช่ต้องมีการ
ก็จะชินชา
เขารู้สึกว่าเคยชิน หรือไม่ก็คิดว่าถูกหลอก
ชาชินอ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
อือฮึ
คือเพราะฉะนั้นการออกแบบนโยบายเรื่องการเปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยหนึ่งต้องต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์สองคือต้องมีการเข้าใจว่ามันมีมันวันหมดอายุแล้วเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ
ผมว่างานนี้เหมาะกับผู้บริหารส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนของฉันเลย
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ฉันรู้จักบ้านฉันเนี่ยคนจังหวัดฉันเขาอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้แล้วเขาจะอย่างนี้
อะฮะ อือฮึ
ถ้าเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในหลายๆเรื่องเนี่ยเอาไปเลี้ยงลูกก็ได้จริงๆแล้วนะสะกิดพฤติกรรมลูก
เออจริงๆไปใช้กับใครก็ได้
เออแล้วมันผมว่ามันจะทำให้เราไม่ได้ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพใครเราแค่เสนอทางเลือกแล้วดันเขานิดนึงเออไปทางนั้น
ครับ
เป็นการทำให้คนทำตามโดยไม่ต้องบังคับ
ครับผม
ไม่ต้องตั้งเป็นกติกาไม่ต้องมีบทลงโทษแต่เขาทำเอง
ไม่ต้องมีแรงจูงใจเชิงเศรษฐกิจใดๆ
เออ
เออเอาให้มันสนุกและน่าทำ
ที่สิงห์เล่ามาผมคิดว่าเหมาะกับนิสัยคนไทยด้วยซ้ำนะฮะ
เออ
เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยเคยได้ยินคำว่ายิ่งว่าเหมือนยิ่งยุไหมอะไร
เออเออ
อืม
อย่างงี้นะ แต่นี่คือเป็นการจูงใจให้รู้สึกสนุก รู้สึก เอ่อ มีส่วนร่วม รู้สึกได้แสดงความคิดเห็นได้ ได้ ได้ตัดสินใจนะฮะน่าสนใจมาก
ใช่สมมติว่าถังขยะมีรูปหน้านักการเมืองอยู่ตรงนั้นนะรับรอง
โอ้โห ดูว่าใครเต็มก่อนใช่ไหมครับ
โอ้อยากรอดู
ผมผมกลัวบาง บางถังขยะจะถูกถีบกระเด็นไป
โดนเทโดนเท
โอเคขอบคุณมากครับคุณโหน่งคุณสิงห์ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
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 ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อีกเรื่องดีๆกับเจาะใจนะครับถ้าอยากไม่อยากพลาดเรื่องดีๆแบบนี้สัปดาห์ต้องใช้วิธีนี้สัปดาห์หน้าใครๆเขาก็กลับมาดูกันนะครับคุณจะกลับมาดูไหมคนอื่นเขากลับมาดูกันนะตอนหน้า
นี่ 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 นี่นี่
ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
<laughs>
เป็นมือใหม่หัดขับ ควรจะติดสติกเกอร์บอกที่หลังรถไหมคะ
ถ้าตอบเบื้องต้นก็คิดว่าควรติด ตอนผมขับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆนี่ผมเป็นภัยต่อสังคมมาก <laughs> เพราะก่อนจะแบบ เอ้ย ก่อนจะเลี้ยว ตอนนั้นก็คิดในใจว่าเอออยากให้คนรู้เหลือเกินว่าเราอ่อนด้อยขนาดไหนอะไรเกรงใจคนข้างหลังไง
อ๋อ สมมุติคุณขับตามเราจะระวังเลยคันนี้คันนี้อาจจะเบรกซีซัวอยู่ๆเบรกโดยไม่มีอะไรตัดหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นระวังเขานิดนึงผมว่าดีกว่ารถคันนี้สีชมพูรถคันนี้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีอันนี้ดีกว่า
อา ฮะ โอ้โฮอันนั้นน่ะใช่อันนั้นงงมากผมว่าเออประเทศอื่นมีไหมครับ
<laughs> ไม่มี